ทบทวนใหม่เด้อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเฮาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จังใดเนาะลองทบทวนคำนวณแล้วย้อนกลับมาเบิ่งที่ที่สิ่งที่เฮาทำเนี่ยเป็นเพราะเฮาผิดเองหรือเปล่านะฮะผิดเพราะรักเนาะผิดเพราะห่วงอืมผิดเพราะอยากให้เขามีความสุข ผิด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 สุดท้ายอ่าเงินทองที่ทำสร้างมาก็ไม่มีความสุขได้เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ความผิดนี้แล้วเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นจากตัวเราเราแก้ไขได้ ด้วยตัวเราเนาะอ่าเริ่มต้นใหม่จัดแจงนะคะแบ่งปันให้ถูกต้องพร้อมกับเก็บแบ่งปันให้กับตัวเองด้วยเนาะต่อไปข้างหน้าเราจะไม่ผิดอีกและจะไม่ทำให้ใครมาเหยียบย่ำเราในความรู้สึกที่ เราให้เขามากจนเกินไปหลังไร้ค่านะคะหยุดคนอื่นไม่ได้ถอยหลังมาหยุดกับตัวเองมายอมรับสภาพเป็นจริงกับเฮาดีกว่าพูดไปข้างหน้ามันก็เมยใจมีแต่เรื่องแต่ราวมีแต่แตกสิพังโอ้ยเศร้าเว้าหยุดหยุดหยุด